มีผู้ถามมาว่า ถ้าฟังธรรมแล้วนำมาปฏิบัติเองไม่มีครูบาอาจารย์ชี้แนะจะเป็นบ้าไหมครับ การที่เราฟังเราฟังมันก็เป็นปริยัติแล้วนะจาก ฟังธรรมะเนี่ย มันเป็นปริยัติอ่ะ ปัญญาได้จะเกิดจากการฟังการจินฟังสุตมยปัญญาได้เกิดจากการคิดกับจินตามยปัญญา คราวนี้จะให้ปัญญานี่มันเกิดขึ้นมาจากภาวนามยปัญญานี่เราจะต้องทำเอง ไม่มีใครนี่มาช่วยเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมีครูบาอาจารย์ชี้แนะก็ตามมันก็ดีนะทำให้เรารู้จักสิ่งที่ติดขัด นั้นไปได้เร็ว และเป็นการที่เราพอเราเอามาภาวนามยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติเนี่ย น้อมนำเข้ามาหาตัวเองจากการฟังการคิดเนี่ย แล้วนำมาปฏิบัติเนี่ยมันก็จะรู้เห็นด้วยตัวเองว่า จะแก้ไขยังไงจะทำยังไงถ้ามีครูบาอาจารย์เขาชี้แนะแต่ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ชี้แนะเนี่ย ถ้าเรายึดตามหลักสติมหารสี่สติสติปัฏฐานสี่ ไม่ว่าจะแนวลมหายใจก็ดีแนวเรียบทบัพพะก็ดีหรือแนวสัมมัญญาบัพพะที่ข้าพเจ้าแนะนำอยู่ดูดูความรู้สึกเป็นอารมณ์ ถ้าเราไม่ทิ้งฐานสักอย่างเนี่ย นะมันไม่เป็นบ้าหรอก นะไอ้ที่มันเป็นบ้าเนี่ยเป็นเพราะว่ามัน มันเป็นเพราะกรรมเป็นผลของกรรมของการกระทำมาจากอดีตกันเราเคยทำกรรม อะไรแรงๆไม่ว่าจะดีก็ตามชั่วก็ตามเนี่ยจนกระทั่งทำผิดมนุษย์ผิดมนาทำมากเกินไป เหมือนคนจะวิปลาสเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ยเวลาปฏิบัติธรรมแล้วผลกรรมก็คือวิบากมันส่งผลมาเราก็จะได้ผลแบบ แบบคล้ายๆอาการแบบบ้าๆลักษณะอย่างนั้น ถึงเราไม่ปฏิบัติธรรมไม่มีครูบาอาจารย์ชี้แนะแล้วไม่ปฏิบัติแต่ถึงเวลาถ้าเราทำอะไรแบบบ้าๆทำผิดมนุษย์ทำผิดมนาเนี่ยทำมากเกินไปที่เกินกำลังเนี่ย จนสติมัน เข้าไป ควบคุมดูแลเข้าไปอะไรแต่ไม่อะไรไม่ได้ หรือหรือได้ได้น้อยเราก็จะเกิด ผลกรรมที่มันเกิดขึ้นมาถึงเราไม่ปฏิบัติธรรมผลกรรมมันก็จะสนองกลับมาอยู่ดีแหละ เพราะนั้นบุคคลทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ถ้าเราทำแล้วมันไม่แรงพอนะนะ เราตายไปซะก่อนเกิดชาติหน้าให้ผลกรรมเนี่ยมันไปแสดงกันในชาติต่อไป ถ้าสักวันวันใดวันหนึ่งเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเวียนตายมนุษย์สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารเนี่ยที่ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นได้ทั้งสัตว์นรกเปรตอสุรกายเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอรูปพรหมเนี่ยหมุนเวียนกันไปอยู่อย่างเงี้ยแหละ เพราะฉะนั้นเรื่องความบ้าเนี่ยมันเกิดมาจากการกระทำที่มาแต่อดีตแล้วก็มันแสดงผลมาปัจจุบัน ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเราเสวยผลบ้าเสวยไปชั่วกาลนานกว่ามันจะหมด ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรมปุ๊บเราตกนรกไปเนี่ยโอ้โหอายุของสัตว์นรกมันนาน แต่ไปเป็นพรหมก็ไปติดเป็นพรหมเป็นอรูปพรหมจนกว่าจะหมดอายุเนี่ย แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ไอ้สัตว์นรกเนี่ยมันคงจะยากแหละมันทุรนทุรายแต่ว่าเป็นสวรรค์เนี่ยนะ ถ้าไปสวรรค์เนี่ยเป็นเทวดาเนี่ยถ้าเรามีหลักการปฏิบัติธรรม นะตอนเป็นมนุษย์อยู่มันก็ติดไปในเมืองสวรรค์ นะ เพราะนั้นพวกรูปพรหมเนี่ยชั้นสิบสอง สิบหกเป็นชั้นของอนาคามีบุคคลเห็นไหม รูปพรหมชั้นนั้นเนี่ยที่ห้าชั้นสิบสองถึงสิบหกเนี่ยเป็นสุดสุทธาวาสเนี่ย เป็นพรหมเหมือนกันแต่เป็นพรหม ของพระพุทธศาสนาก็คือมีคุณธรรมระดับอนาคามีบุคคล สามารถละกิเลสปฏิบัติแบบละเห็นรูปนามเกิดดับเอาพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ แต่พรหมในศาสนาอื่น นะก็ดีเนี่ยที่เป็นรูปชั้นสี่อรูปชั้นสี่เนี่ย ทั้งรูปพรหมอรูปพรหมเนี่ยรูปพรหมสิบหกชั้น นะชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นรูปพรหม ภายนอกศาสนาพุทธ นะแต่พอเป็นในศาสนาพุทธเนี่ยอาพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์เนี่ยได้ถึง ชั้นสิบสองถึงสิบหกเป็นชั้นสุทธาวาสเป็นปัญจสุทธาวาส อนาคามีบุคคลเนี่ยตอนนี้ สามารถนิพพานในชั้นนี้ได้วาระที่สุดไปถึงถ้าชั้น ถ้าชั้นสิบสองไม่ยังยังกิเลสยังไม่หมด หมดอายุซะก่อนก็ไปตายแล้วไปเกิดในชั้นสิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วก็ไปสู่สิบหกวาระชั้นสุดท้าย หมดอายุชั้นนั้นก็พอดีแล้ว นิพพานในชั้นนั้น เพราะฉะนั้นนี่ กรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ให้เลวทรามและประณีตเพราะฉะนั้นถ้าเราทำกรรมแบบ แบบบ้าๆทำแบบวิปลาสทำมากเกินไปด้วยกายวาจาใจก็ตาม มันมันมันสร้างสมอบรมมาบันทึกอยู่ในสัญญาคือความจำได้หมายรู้ เวลาผลที่มันแสดงออกมามันก็แสดงแบบ เป็นคนบ้า นะ หวังว่าคงจะเข้าใจถึงไม่ปฏิบัติธรรมความบ้าก็ต้องสนอง ถึงปฏิบัติธรรมความบ้ามันก็มา สนองอยู่ดีเพราะเราปฏิบัติธรรมเพื่อจะไปนิพพาน ปฏิบัติธรรมเพื่อจะไปนิพพานปุ๊บ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะกลับมาสนองเรา อยู่ดีแต่ถ้าเราปฏิบัติมากๆนะตรงมีสติตรงสัมปชัญญะในฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยในสัมมัญญบัพพะในในทุกอิริยาบถ ถ้ามันปรากฏขึ้นมาเนี่ย สติของเราที่ฝึกมาอยู่กับความรู้สึกดีแล้วเนี่ยขอให้เราอย่าทิ้งตัวนี้ ภายนอกเราอาจจะเกิดอาการที่เรียกว่าเหมือนกับวิปลาสบ้าง แต่ภายในเรามีสติสัมปชัญญะอยู่มีสัมปชัญญะอยู่ เพราะนั้นมันจะช่วยทำลายความยินดีร้ายตัวนี้ออกไปโดยเร็ว นะสนองผลได้เร็ว ฉะนั้นเราก็จะสู่ความ นะเป็นพระอริยบุคคลไปนิพพานได้เร็ว แต่ถ้าเรารอให้มันสนองเองมันช้า และดีไม่ดีในระหว่าง ชาติถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมในชาติภพที่เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยนอกจากเรามีเชื้อบ้าอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะดีไม่ดีเราหลงทางแล้วก็จะเพิ่มเชื้อบ้าเข้าไปอีก อาจจะเพิ่มเชื้อบ้าอย่างเดิมหรืออาจจะเพิ่มเพิ่มเชื้อบ้าไปในแนวอื่น อย่างคนที่หลงนิมิตเนี่ยปฏิบัติธรรมไปเนี่ย ก็ไอ้ที่พูดมาเนี่ยปฏิบัติธรรมแล้วหลงนิมิตแล้ววิ่งตามนิมิตเนี่ยนิมิตมันพาไปเนี่ยมันก็เหมือนคนบ้าคนวิปลาสเนี่ย มันไม่ได้ปฏิบัติธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาไง มันก็เลยไม่รู้ทางออก มันก็เลยเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในความเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าเดี๋ยวไม่บ้าอย่างเงี้ยจนจนกว่าจะหมดกรรม นะก็หมุนวนอยู่อย่างนั้นแหละ แต่คนที่ปฏิบัติในพุทธศาสนาแล้วถึงจะบ้าบ้างอะไรต่อมีอะไรเนี่ยแต่ว่ามันถ้ามันมีสภาวธรรมเหมือนกับ ความเกิดดับเกิดดับเห็นรูปนามเกิดดับเห็นใจเต้นอยู่แน่นเครียดโล่งไปเรื่อยๆเนี่ย ในระหว่างดูใจเต้นและก็แน่นเครียดเนี่ยอาการบ้าจะปรากฏขึ้น อาการวิปลาสภายใน แต่ถ้าเราดูใจเต้นให้ชัดเจนต่อไปดูความรู้สึกให้ชัดในชัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปสลายทำให้เกิดโปร่งทุกทวาร นะความบ้านั้นก็จะถูกสลายไปหมดไปค่อยๆสิ้นไปหมดไป ธุลีเบาอ่ามันก็ค่อยๆเบาบางไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดเชื้อบ้า นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทิ้งหลักถึงเราไม่ทิ้งหลักในฐานกายเวทนาจิตธรรมนะกายในกายก็คือมีสติสัมปชัญญะอยู่ในฐานกายมีสติสัมปชัญญะในฐานเวทนาในฐานจิตฐานธรรม ปุ๊บเนี่ยถึงอาการจะเกิดขึ้นยังไงก็ปล่อยมันช่างมัน มีครูบาอาจารย์ก็แก้ไขไม่ได้ เพราะว่ากรรมของเรามันมีอยู่อาจารย์จะแน่บอกอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้เนี่ย แต่มันมีอยู่ภายในเราถ้าเราปรุงแต่งไปส่วนส่วนละเอียดเนี่ยอาจารย์ก็เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือ มีสติสัมปชัญญะมีสติตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน อาจารย์ได้แก้ได้แก้แก้เป็นผู้ชี้บอกกันนั้นแต่ความเพียรของเราเราจะต้องทำเอาเอง การมีครูบาอาจารย์คอยแนะนำนี่มันก็เป็นข้อที่เรียกว่าคอยเตือนสติก็เป็นข้อดีว่าท่านผ่านมาก่อน แต่ว่าไอ้กรรมของเราเนี่ยมันมีอยู่ถึงเราจะทำตามที่ท่านบอกนะเราก็ต้องผ่านความบ้านี้ให้ได้ด้วยการเจริญสติสัมปชัญญะ เหมือนกับนกนกนกลอยมูลไถ ที่เล่าให้ฟังในคลิปก่อนมันออกหากินออกนอกลายไถจนกระทั่งเหยี่ยวโฉบไป อันนี้ก็เหมือนกันนะทำอะไรที่วิปลาสตามอารมณ์ตามกิเลสตัณหาจนจิตของเรานี่ถูกมันกระชากลากถูกลายเป็นคนที่เราก็ไม่ไม่มีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์เหมือนกับเป็นคนบ้า ถูกมันจับไปถูกความบ้ามันจับไป อันนี้เหยี่ยวมันจับไปได้ก็เกิดเสียใจพ่อสอนไว้ให้ก็หากินในรอยมูลไถเนี่ย นะกลับกลายมาอยู่นอกรอยมูลไถคราวนี้ก็ต่อรองเหยี่ยวก็ปล่อยมาอีกนกรอยมูลไถก็หากินอยู่ในรอยไถแล้วก็อยู่ข้างๆรอยไถพอเหยี่ยวโฉบมาปุ๊บนกก็หลบ หลบได้ทันเพราะฉะนั้นความบ้าทำอะไรทำอะไรไม่ได้ เพราะถ้าเราอยู่ในรอยไถก็คือจะมีสติอยู่ในสัมปชัญญะในฐานกายก็ดีเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดี นะขอให้เข้าใจตรงนี้นะว่าเราฟังธรรมแล้ว นะและปฏิบัติธรรมโดยไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ย เราจะบ้าไหมบ้าเกิดจากกรรมนะผลของกรรม จะปฏิบัติไม่ปฏิบัติมันก็บ้าได้เพราะฉะนั้นนี่ นะ ไม่มีครูบาอาจารย์ปฏิบัติได้ผู้มีปัญญาเนี่ยใครจะมาแนะนำไงบางทีเราฟังแต่เราไม่เชื่อ แต่เราต้องมาทำเอง ถึงไม่มีครูบาอาจารย์ถ้าเราอยู่ในหลักสติปัฏฐานสี่ เดี๋ยวมันก็ชำระไปเอง